ชีวิตแสนสุขของเมียฝรั่งนะคะเรื่องเล่าย้อนเนาะไปจนถึงวัยเด็ก 7-8 ขวบนะคะมาถึงทุกวันนี้เนาะว่าผ่านพ้นอะไรมาบ้างนะคะวันนี้เนาะมาเริ่มต้น EP 1 ฝากมานะคะเรื่องเล่าจากวัยเด็กของหญิงคนหนึ่ง ตั้งมาเลย EP 1 นะคะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาฟังชีวิตของเมียฝรั่งคนหนึ่งคนต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่วัยเด็กนะคะสวัสดีค่ะหนูจะมาเล่าเรื่องชีวิตหนูตั้งแต่เป็นเด็ก นะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กเท่าที่จำได้ในประมาณ8ขวบกับ การช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างจานทำทุกอย่างสมัยก่อนไม่มีน้ำประปาก็ต้องหิ้วน้ำอาบน้ำในใช้กระป๋องเล็กๆตามไซส์ตัวเองตื่นขึ้นมาก็รู้หน้าที่ว่าต้องหุงข้าวช่วยพ่อแม่ เลิกงานเลิกโรงเรียนก็ต้องทำหน้าที่หุงข้าวรอกวาดบ้านถูบ้านหุงข้าวสมัย นั้นไม่มีหม้อข้าวไฟฟ้าหุง แบบโบราณเลยใช้เตาหุงมีครั้งหนึ่งเพราะเป็นวัยเด็ก หลังเลิกเรียนมาเราเอากระเป๋าไปไว้แล้วเราก็รีบไปเล่นบอลเราคิดว่าเราจะไปเล่นแค่แป๊บเดียวเล่นเตะบอลนะคะ ที่ไหนได้เลยเวลาไป5 โมงพ่อกับแม่เลิกงานแล้วพ่อแม่หนูจับไม้เรียวมาตีหนูกลางวงฟุตบอล ตั้งแต่นั้นมาหนูเลยไม่กล้าไปเล่นเวลาหลังเลิกเรียนกับเพื่อนๆอีกเลยเพราะกลัวโดนตีหนูเติบโตมากับครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากเมื่อก่อนแม่หนูมีหน้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวสมัยนู้นน่าจะชามละ3 บาทนะคะเด็กๆเขาพากันไปเล่นกันหมดแต่หนูก็ต้องมาช่วยแม่ทำก๋วยเตี๋ยวทำเครื่องก๋วยเตี๋ยวทำทุกอย่างล้างจานที่ลูกค้าทานเสร็จช่วยทุกอย่าง น้องๆไม่เคยได้ทำหรอกเพราะหนูเป็นลูกสาวคนแรกทุกอย่างเลยอยู่ที่หนูแต่หนูก็ไม่รู้สึกเหนื่อยนะแต่ก็ทำตามหน้าที่เพราะคำว่าลูกนะหลังจากนั้นพอเติบโตมาแม่ก็ไม่ ได้ทำขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลยไปรับจ้างก่อสร้างกับพ่อ บางครั้งบ้าง บางทีก็อยู่บ้านเพราะไม่มีงานพ่อหนูก็ไปทำงานคนเดียวส่วนแม่ก็ไปทำนา เอาตามประสาชาวบ้านในหมู่บ้าน เริ่มขึ้นม.1 นะคะม.2 หลังเลิกเรียนหนูต้องไปช่วยน้าอีกคนหนึ่งไปขายของได้ค่าจ้างวันละ10 บาทเปิดร้านช่วยเก็บร้านก็เลิกประมาณ 22 นาฬิกานะคะ 10 โมงเนาะ 4 ทุ่มเนาะบ้านเรานะคะหิวข้าวมากกว่าจะรอพ่อกินเหล้าเสร็จเพราะเราต้องกลับบ้านพ่อก็ไปทำงานก่อสร้างกับน้า ที่เป็นเจ้าของร้านเขานั่นแหละสามีเขาเป็นผู้รับเหมาย่าหนูเขามีลูก7 คนส่วนคนที่ หนูไปช่วยเขาขายของเป็นคนที่5หนูก็ได้พึ่งเขานี่แหละนะคะที่ให้หนูได้มีค่าแรงวันละ10 บาทมีเงินสะสมไปโรงเรียนถึงเวลาซื้อหนังสือก็เอาเงินที่ตัวเองทำงานได้ซื้อค่ะ300 บาทนี่แหละไปซื้อห่อข้าวไปกินเองแล้วทุกวันศุกร์ถ้าจำไม่ผิดโรงเรียนเขาจะมีให้ไปเรียนสารพัดช่างต้องจ่ายค่ารถไปกลับละวันละ10 บาทไหนจะค่ากินอีกยายจ๋าเอ้ยหนูไม่มีตังสงสารตัวเองกว่าจะกล้าเอ่ยปากขอนะพอเขาเอ่ยปากให้มันโล่งใจนะนอนคิดไม่ตกคนมันไม่มีตังเพราะต้องนั่งรถไปเรียนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะนึ่งข้าวห่อไปทาง ทีเห็นน้ำส้ม1 ขวดก็อยากจะดื่มอยากจะกินมองดูเงินในกระเป๋าก็ไม่ได้แต่มองเงินไม่ถึง5 บาทนะคะ10 บาทแทนจะไม่มีค่า ข้างนอกเนาะที่สารพัดช่างเขาขายหลังจากเรียนจบจปมนะคะมศ3เนาะหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะไปทางไหนดีแต่หนูก็ เขาอยู่ที่เชียงใหม่เข้าอยู่ที่เชียงใหม่เขา เข้าไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ เขาก็ได้บอกกับแม่หนูว่าจะมารับหนูไปทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้เจ๊หนูมีเสื้อผ้าติดตัวแค่ชุดเดียวเพราะหนูบอก เดี๋ยวให้เจ๊เขาออกให้ซื้อให้เพราะเสื้อผ้าหนูมันไม่ เป็นตาใส่พูดง่ายๆขนาดขาดกางเกงยีน กางเกงที่ใส่ไปงานประจำก็ยังมี เลยบางทีหนูต้องเอากางเกงพ่อมาใส่พูดถึงสมัยวัยเด็กลำบากเสื้อผ้าแทบไม่มีใส่กางเกงพ่อใครเห็นเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ขำเราก็อายนะแต่เราไม่มีจะใส่เราก็ต้องจำใจต้องใส่ช่วงลอยกระทงขอให้ ได้ไปนั่งท้ายกระบะไปกับเขามาเล่าต่อนั่งรถทัวร์ใจหายหวิวเราจะไปทางไหนอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะอายุ15นั่งร้องไห้เกือบ จะสุดสายรถเมล์ที่ถึงเชียงใหม่พอถึงปุ๊บก็ถึงช่วงเย็นไปถึงเชียงใหม่เขาก็หัวเราะเราเขาบอกว่าหนูดำเหมือนงูเหลือมเลยตอนเป็นเด็กหนูขี้เหร่นะขี้เหร่ดำมากคืนแรกๆหนูได้นอนคืนแรกหนูได้นอนกับ ที่ห้องพักเช่ามาเขาก็เอาหนูไปฝากไว้กับบ้านเจ๊ ก็ไปทำความรู้จักกับเขาเขาเป็นบ้านพร้อมบริษัทออฟฟิศหลังใหญ่มากมีศาลพระภูมิที่ใหญ่มากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง ก็บ้านหลังนี้แหละที่หนู ได้เห็นห้าเจ๊กับเฮียเขาดีมากหนู ไปทำงานก็มีคนใช้พม่า2คนทำงานอยู่ก่อนหน้าแล้วก็แบ่งหน้าที่กันมีหมาพันธุ์ให้เลี้ยงอีกเป็น 4-5 ตัวต้องหุงข้าว กับข้าวให้หมาด้วยนะคะกับข้าวให้พนักงานออฟฟิศช่วยกันกวาดบ้านถูบ้านตั้งแต่ตี 4เป็นหน้าที่ของหนูก่อนเลยส่วนพม่าอีก2คนหนึ่งเขาชื่อพี่เนาะเขามีหน้าที่จ่ายตลาดเช้าอีกคนหนึ่งก็คอยช่วยเอาเด็กๆตื่นนอนอาบน้ำส่ง แบ่งหน้าที่กันวันแรกเมนูแรกที่หนูจำขึ้นใจเลยคือน้ำพริกปลาทูทอดผัก โอ้ยของกินหลายเขาจัดเต็มโต๊ะนะคะ 7 โมงเช้าเจ๊กับเฮียและลูกๆเขาก็มานั่งกินแล้วหนูก็เสนอหน้าไปนั่งกับเขาพี่ยุ แล้วพี่นุ่นเขาก็บอกจะไปเสนอหน้านั่งทำไมเธอเป็นคนใช้เธอ จะได้กินตอน 9 โมง 10 โมงนู่นนะนั้น เนาะเลยเพราะหนูหิวมากๆเพราะปกติเวลาที่หนูได้ทานแล้วที่บ้านหนูก็หิวข้าวมากกว่านั้นหนูได้แต่กินน้ำหนูทำงานแม่บ้านมาแบบนี้ได้เกือบ2 ปี ถ้าจำได้ไม่ผิด ทำจนชนิดที่ว่าแขนอักเสบนะคะมันเหนื่อยมากเด็ก3คนอายุไล่เลี่ยกันนะ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบไล่แบบนี้เลยอายุดื้อมากหนูต้องมีหน้าที่เอาน้องๆกล่อมเพลงร้องเพลงให้ฟังด้วย2 ทุ่มเป็นเวลานอนหนูก็ถึงจะได้มีเวลาอาบน้ำมากินข้าวและเวลาเหลือก็จะนั่งเล่นคุยกับพี่พม่าแต่ดีอย่างหนึ่ง ได้เจอพี่ที่ดีหนูก็นอนห้องเดียวกับพี่เพราะเป็นห้องคนใช้นะคะนอนร้องไห้เงินเดือนออกดีใจโทรไปบอกพ่อหนูก็ร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่มากได้เงินเดือนมาก็ให้พ่อกับแม่นะให้พ่อกับแม่ไป1,000 บาท นะคะให้เราไว้500จากนั้นหนูก็เริ่มโตเริ่มส่งตัวเองเรียนด้วยนะเรียนศึกษาผู้ใหญ่คราวนี้แหละหนูก็เริ่มใจแตกแล้วยายจ๋าเอ้ยเราไม่เคยคุยกับผู้ชายจากนั้นเราก็คุยกับเขาเป็นหนุ่มมหาวิทยาลัยชื่อดังของเชียงใหม่หนูก็เป็นนักศึกษานอกโรงเรียนเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพราะความเป็นเด็กเขาเนาะอายุห่างกันเรามากห่างกว่าเรามากหนูอายุ 16-17 ถ้าจำไม่ผิดนะเริ่มใจแตกเขาชวนหนูไปอยู่ด้วยหนูก็หนีไปอยู่กับเขายายจ๋าหนีตามเขาหายไปเฉยๆเก็บผ้าไปกลางคืนไปได้3 วันอาเฮียเขาเอาลูกน้องไปตามเจอที่หอแล้วก็มีตำรวจเขามาบอกว่าถ้าแบบนี้พรากผู้เยาว์ได้หนูบอกว่าหนูไปอยู่กับผู้ชายคนนี้3 วัน พวกเราไม่ได้มีอะไรกันเลย แล้วคนที่ชวนหนูไปอยู่ด้วยเขาก็ชอบหนูนะ คือเขาทำไมเป็นเขาเพิ่งบวชสึกมาใหม่นะคะเป็นพระตั้งแต่เด็ก แล้วก็เพิ่งสึกมา ก็มาเรียน เขาอายุ 32 ปี เขาห่างกันมาก จากนั้นเขาก็ได้ตกลงว่าเอายังไง อย่างนั้นก็ให้ตำรวจจับผู้ชายคนนั้นยายจ๋าทำเรื่องนี้ออกมาไม่ต้องบอก <laughs> นะคะว่าเป็นใครเนาะ EP 1นะคะ ถึงน้องใจแตกเนาะมาถึงนี้แล้วเนาะมาต่อนะคะต่อนะคะ EP 2